สวัสดีค่ะ พบกับช่องโหราวาไรตี้และดิฉันแพรวพยากรณ์ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นการพยากรณ์ดวงรายสัปดาห์ประจำที่ สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองห้าหกห้า ให้กับชาวลัคนาราศีมีนค่ะ ซึ่งคลิปนี้นะคะจะเป็นการพยากรณ์โดยใช้หลักการวางลัคนาตามหลักโหราศาสตร์ไทยค่ะ แต่ถ้าคุณไม่ทราบลัคนาคุณก็สามารถใช้ราศีในการฟังได้นะคะ สำหรับในเรื่องการงานของชาวลัคนาราศีมีนในสัปดาห์นี้นะคะ ดาวพฤหัสบดียังส่งผลดีกับภาพรวมชะตาชีวิตของชาวลัคนาราศีมีนค่ะ เพราะนอกจากจะเป็นดาวเจริญการงานแล้วนะคะ ยังเป็นดาวประจำตัวของคุณด้วยค่ะ ซึ่งดาวพฤหัสบดีนั้นโคจรได้มาตรฐานเกษตราธิบดีที่หมายถึงความมั่นคง มาทับลัคนาราศีมีนค่ะและยังได้มาตรฐานเป็นองค์เกณฑ์อุดมเกณฑ์นะคะ และเป็นปัญจมหาบุรุษโยคด้วยค่ะ ดังนั้นนะคะในเรื่องการงานของชาวลัคนาราศีมีนในสัปดาห์นี้ยังคงมีความมั่นคงดีค่ะ มีชื่อเสียงและก็ได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะคะ และในสัปดาห์นี้ค่ะ ดาวอาทิตย์เจริญอริได้โคจรเป็นเกษตราธิบดี ส่วนดาวพุธนะคะก็โคจรเข้าสู่ภพปัตตนิเล็งลัคนาราศีมีน เป็นเกษตราธิบดีแล้วก็เป็นมหาอุดค่ะ ส่งผลให้ในสัปดาห์นี้การงานหรือว่าภาระหน้าที่ต่างๆของคุณค่อนข้างจะเยอะค่ะ และคุณนะคะจะต้องเร่งเคลียร์งานหรือว่าสะสางปัญหาต่างๆให้เสร็จเรียบร้อยทันตามกำหนดด้วยค่ะ แต่ทั้งนี้ก็รู้สึกว่าตัวคุณเองนะคะ ก็จะมีไฟในการทำงาน มีความกระตือรือร้นในเรื่องของการทำงานอยู่ไม่น้อยเช่นกันค่ะ ทำให้คุณนั้นสามารถจัดการสิ่งต่างๆให้สำเร็จรุ่ร่วงไปได้ด้วยดีค่ะ ส่วนในเรื่องการเงินของชาวลัคนาราศีมีนในสัปดาห์นี้นะคะ ดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณก็คือดาวอังคารค่ะ ดาวอังคารได้โคจรไปอยู่ในภพสัจชะ โคจรได้มาตรฐานเป็นราชาโชค ส่วนดาวเจ้าเรือนลาภะของคุณนะคะ ก็คือดาวเสาร์ค่ะ ดาวเสาร์นั้นยังคงโคจรเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในภพลาภะนะคะ และนอกจากนี้ค่ะยังมีดาวศุกร์โคจรเป็นราชาโชคไปอยู่ในภพปุตตะ ทำมุมตรีโกณร่วมธาตุน้ำกับชาวลัคนาราศีมีน และตรีโกณกับดาวพฤหัสบดีด้วยค่ะ ก็ต้องบอกว่าการเงินของชาวลัคนาราศีมีนนั้นอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะ คุณจะมีเงินเข้ามาใช้ตลอดค่ะ ทั้งเงินรายได้นะคะ จากรายได้หลักจากงานประจำแล้ว ก็ยังมีเงินจากรายได้พิเศษรายได้เสริมเข้ามาอีกด้วยค่ะ แต่สิ่งที่ต้องระวังในเรื่องการเงินนะคะ ระวังจะมีคนมาหยิบยืมเงินของคุณค่ะ หรือว่ามาให้คุณนะคะ ออกเงินค่าอนุนอันนี้ให้ค่ะ แต่สุดท้ายแล้วก็ไม่คืนให้คุณค่ะ เพราะว่าดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณนั้นแม้ว่าจะได้เป็นราชาโชคนะคะ แต่ก็เป็นประด้วยค่ะ ต้องระวังการหาเงินมาได้แต่ก็ถูกคนอื่นเอาไปใช้แทนนะคะ ส่วนในเรื่องความรักของชาวลัคนาราศีมีนในสัปดาห์นี้นะคะ ดาวพุธดาวเจริญปัตตนิเรือนคนรักคู่ของคุณ โคจรเกษตราธิบดีและเป็นมหาอุดค่ะ สำหรับชาวลัคนาราศีมีนที่ยังโสดนะคะ มีเกณฑ์ที่ดีในการที่จะคบหากับใครสักคนในช่วงปลายสัปดาห์นี้ค่ะ หรือหากมีคนเข้ามาจีบคุณนะคะ ก็จะเป็นคนที่คุณรู้สึกพึงพอใจค่ะ ส่วนคนที่มีคนรักมีคู่มีครอบครัวอยู่แล้วในสัปดาห์นี้นะคะ เป็นสัปดาห์ที่คุณกับคนรักจะมีการปรับความเข้าใจกันค่ะ ทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นเป็นไปในทิศทางที่ดีค่ะ แล้วก็ทำให้ความรักมีความสุขมากขึ้นด้วยค่ะ ก็ขอให้ชาวคณาราศีมีทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ และถ้าคุณชอบคลิปคำพยากรณ์นี้นะคะ ก็ช่วยกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้โหราวาไรตี้และแพรวพยากรณ์ด้วยนะคะ แต่ถ้าคุณอยากรับฟังคำพยากรณ์จากช่องโหราวาไรตี้ กดติดตามเอาไว้นะคะ เพราะเราจะลงคลิปคำพยากรณ์ให้คุณฟังทุกสัปดาห์ค่ะ